รัสเซียได้ประสบความสำเร็จในการทดสอบยิงจรวดอังการา เอ ห้า สื่อสำนักข่าว เดอะมอสโกไทม์ ได้รายงานว่าองค์การอวกาศสหพันธรัฐรัสเซีย หรือที่เรียกว่ารอสคอสมอสได้เปิดเผยความสำเร็จในการทดสอบยิงจรวดสำหรับขนส่งของหนักอังการา เอ ห้า เป็นจรวดลำแรกในยุคโซเวียตเป็นครั้งที่สองในรอบ หก ปี หลังจากที่เกิดความล่าช้าและความผิดพลาดต่างๆ รอสคอสมอส ได้แถลงว่าจรวดอังการา เอ ห้า ได้ทะยานขึ้นจากฐานปล่อยจรวดเปลเซ็กซ์ในตะวันตกเฉียงเหนือไกลของรัสเซียและบินเป็นเวลา สิบสอง นาที ยี่สิบแปด วินาทีก่อนที่เครื่องจำลองน้ำหนักยานอวกาศจะแยกตัวออกจากขั้นตอนที่สามของยานปล่อย รอสคอสมอส พยายามนำเสนอจรวดตระกูลอังการาที่มีมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนื่องจากไม่ใช้สารขับดันที่รุนแรงและเป็นพิษเพิ่มความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมีนัยสำคัญทั้งในพื้นที่ติดศูนย์ปล่อยและในเขตปล่อยจรวดทั้งนี้จรวดอังการาเป็นจรวดอวกาศตระกูลใหม่ลำแรกที่ได้รับการพัฒนานับตั้งแต่ยุคโซเวียตแต่ก็ถูกเลื่อนออกไปหลายปีเคยมีการทดสอบยิงครั้งแรกพร้อมกับจรวดตระกูลเดียวกันแต่ก็มีขนาดเล็กกว่าอย่างอังการา เอ หนึ่งจุดสอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถือเป็นส่วนสำคัญของความพยายามของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเพื่อที่จะฟื้นฟูอุตสาหกรรมอวกาศจรวดตระกูลอังการาได้ทำหน้าที่ในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เมื่อเจ้าหน้าที่อวกาศรัสเซียกังวลว่ายูเครนที่เป็นอิสระจากสหภาพโซเวียตอาจจะระงับการส่งมอบส่วนประกอบสำคัญที่ใช้ในจรวดของรัสเซียหลายรุ่นเช่นโปรตอนจรวดอังการา เอ ห้า จึงมีจุดมุ่งหมายที่จะสานต่อความสำเร็จแทนจรวดโปรตอนที่ได้ประสบความล้มเหลวไปแล้ว